นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ จันทนัง ตะคะรังวาปิ อุปลังอัฏฐวาสิกี เอเต สังคันธชาตานัง ศีลคันโทอนุตตโร ติณ บัดนี้ จะได้โอกาสแสดงพระธรรมเทศนา ฉลองศรัทธาประสาทะเพิ่มพูน กุศลบุญบารมี ของบรรดาท่านพุทธเมธีผู้ใจดีทั้งหลาย ที่มีความ ปรารถนา ในกิจอันเป็นกุศล เสียสละเวลา มาประพฤติปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และเพื่อเป็นการศึกษานำไปสู่การประพฤติปฏิบัติของบรรดาท่านทั้งหลาย เป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้ เป็นวันที่มีความสำคัญต่อ ญาติโยมท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธ จะได้สมาทาน ถวายตนเป็นพุทธมามกะ เข้าถึงนับถือพระพุทธศาสนา นับถือเข้าถึงพระรัตนตรัย ยึดเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยึดเอาพระธรรมเป็น ที่พึ่งที่ระลึกและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ดังนั้นท่านทั้งหลาย โอกาสอันดีเช่นนี้ ซึ่งท่านทั้งหลายก็ได้สมาทานไปแล้วเรียบร้อย ว่าไม่ควรยัง วันและคืนให้เสียเปล่า จากประโยชน์เลย อันนี้เป็นคำสมาทานที่มีคุณค่าสำหรับ อุบาสกอุบาสิกา ให้ญาติโยมท่านทั้งหลายทำการศึกษา และก็ มีความประพฤติปฏิบัติที่ ถูกต้องและเกิดความงดงามคำสอนของพระบรมศาสดานั้น คำบาลีที่เราสมาทานและสวดไปเนี่ย ที่จริงก็ไม่ได้เยอะนะสมาทานสิกขาบท5หรือ8 บางท่านก็ กราบไม่ถูกต้อง มันทำให้สำนวน อักขระวิบัติ เพราะฉะนั้นอาตมาอยากจะให้ญาติโยมที่ ไม่ว่าจะเป็นบทสวดต่างๆก็พยายามดูหลายๆครั้ง คือในภาษาบาลีเนี่ย บอใบไม้ไม่มี นะบอใบไม้ไม่มีแล้วตัวนี้จะมีเยอะมาก อย่างเช่นญาติโยมบางคนก็สวดว่า พุทธบูชา พุทธบูชามันเป็นบอใบไม้อันนี้ผิด ต้องพุทธบูชามันเป็นคือภาษาบาลีมีปอปลาไม่มีบอใบไม้ เพราะฉะนั้นใครก็ตามออกบอใบไม้เนี่ยสำเนียงออกบอใบไม้ผิด บาลีไม่มีดอชดาไม่มีดอเด็กไม่มีมีแต่ตอประตักคือบางทีเนี่ย แล้วเวลาคนอื่นเขาฟังเนี่ย วันนี้ก็มีมหาเยอะ เรียกมหามาทำไมเนี่ยญาติโยมสวดพิษกันไม่เห็นจะเตือนอะไรเลย เพราะฉะนั้นอุโปสถัง ต้องเป็นอุโปสถังไม่ใช่อุโป เพราะนั้นพยายามดูว่าที่จริงเรามีเล่มแล้ว อันนี้สำคัญ บางทีเราก็สวดแบบตามๆกันมา ก็ไม่ได้ถือว่าไม่เจตนา แต่ในเมื่อมีคำผิดหรือสำนวนอะไรต่างๆเนี่ย พยายามที่จะแก้ให้ถูกต้องศีลแปดเนี่ยอย่างพยายามศึกษา ให้เกิดประโยชน์ และเกิดความถูกต้องงดงาม ในสำนวนในฐานะที่เป็น ชาวพุทธเนี่ยเราก็พยายามที่จะพูดให้ตาม ที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ จะดีที่สุด และเกิดความ งดงามต่อภาษาและงดงามต่อพุทธิปัญญาของเราเป็นชาวพุทธ อันนี้ก็พยายามก็บอกญาติโยมในเบื้องต้น ในเมื่อเราชัดเจนในส่วนของ องค์แห่งสิกขาบทเนี่ย ก็จะ นำไปสู่การ ทำให้ใจของเราเนี่ย มีความสุขอย่างหนึ่งว่าการผิดเพี้ยนในเรื่องของอักขระ หรือผิดเพี้ยนในเรื่องของ อะไรที่เป็นมลทินต่อศีลนะไม่มี แล้วก็มีความปลื้มใจว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ที่จริงเนี่ยอักขระวิบัติเนี่ยมันไม่ได้เป็นการผิดศีลอะไรหรอก แต่ปัญหาคือว่ามันผิดจากพุทธพจน์ที่ตรัส อย่าลืมนะคำว่าปาณาติปาตาเวรมณีเนี่ย คำนี้เป็นคำที่พระพุทธเจ้าตรัส เวลาพูดพูดตามพระพุทธเจ้า ใช่ไหมแล้วก็คำอื่นเนี่ยอทินนาทานาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยผิด ศีลห้าส่วนใหญ่จะไม่ผิดเท่าไหร่ ก็พยายามศึกษานะเพราะว่ามันเกิดประโยชน์ปอปลาเท่านั้นที่ใช้ในภาษาบาลีบอใบไม้ไม่มีอีกคำหนึ่งก็คือ อิมินาบุญญกัมเมนะอันนี้จำได้ ตอนที่เรากรวดน้ำเนี่ยมันไม่ใช่บุญญกัมเมนะต้องปุญญกัมเมนะปอปลาออกเสียงบอใบไม้ผิดทันที ที่ได้ไปสอบบาลีเนี่ยนะ ประโยคสี่ไม่ได้ สอบไม่ได้นะเพี้ยนอักขระเพี้ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้นอิมินาปุญญกัมเมนะ ไม่ใช่กาเมนด้วยนะกรรม กมจุด และสระเอมอม้ามอหนูกัมเมนะอิมินาอิมินาปุญญ กัมเมนะไม่ใช่อิมินาปุญญกาเมนะ บอใบไม้ก็ผิดไอ้กาเมนะก็ผิดอีกแล้ว ไม่ใช่กาเมนะกาเมนะแปลว่าความใคร่ มันเป็นกาม แต่เนี่ยอันนี้มันกัมเมนะกัมเมนะแปลว่าการกระทำการกระทำซึ่งบุญนี้ ปุญญกรรมเมนะด้วยกรรมอันเป็นบุญนี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราอิมินาปุญญกรรมเมนะบุญญานั่นก็แปลไม่ได้แต่กาเมนะแปลได้แปลว่าด้วยความใคร่นี้ ใช่ไหมเพราะว่ากามะแปลว่าความใคร่ อันนี้ก็พยายามที่ญาติโยมพยายามศึกษาไว้ไม่มีผิดอะไรมากเพียงแต่ว่าในฐานะที่เรา มาที่วัดแล้ว โยมก็ศึกษาไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของการศึกษาทั้งนั้นเลยทีเดียว ไม่ได้ตำหนิไม่ได้อะไรเพียงแต่ บอกโยมก็ศึกษา แล้วก็ให้มันเกิดประโยชน์มีความงดงาม ต่ออักขระมีความวิบัติเนี่ย คนที่ผิดไม่ใช่ญาติโยมหรอก คนที่ผิดคือพระ ใช่ไหมเพราะว่าวัดไผ่เลี้ยงนี่มหาเยอะแยะไปหมด แต่เวลาโยมสวดเพี้ยนสวดผิด ไอ้สำเนียงเนี่ยคืออย่างอาตมามันเพี้ยนอยู่แล้ว ใช่ไหมภาษาไทยมันเพี้ยนอยู่แล้ว แต่ว่าภาษาบาลีเนี่ยพยายามที่จะ พยัญชนะอักขระในภาษาบาลีเนี่ย มันจะไม่ต่างกัน ในประเทศที่มีการศึกษาภาษาบาลีเนี่ยจะไม่ค่อยจะมีความแตกต่างกัน นะสำเนียงก็คล้ายๆกัน บาลีเนี่ยค่อนข้างจะ ซีเรียสนิดหนึ่งของสำหรับอาตมาและภาษาไทยเนี่ยอาตมาก็ไม่ชัดเจนอยู่แล้ว ก็ประมาณนั้นนะเพราะนั้นอะไรที่เป็นความงดงามก็พยายามที่จะบอกญาติโยมให้ มีการพัฒนาดีขึ้น นี่ก็เป็นสิ่งที่อนุโมทนา ก็อย่างที่อาตมาวางก็คือว่าถ้าโยม สวดผิดเนี่ยความผิดมันอยู่ที่พระ พระไม่บอกโยมนะอันนี้ก็ ศึกษากันไว้ วันนี้อาตมาภาพได้อัญเชิญในเขตบทมาเบื้องต้น ว่า จันทนัง ตะครังวาปิเป็นต้นนั้น ความว่า กลิ่นของศีล หอมยิ่งกว่า ของหอมเหล่านี้คือ กลิ่นของจันทร์ กลิ่นของกฤษณา กลิ่นของดอกบัวและ กลิ่นกะลำพัก กลิ่นของดอกธรรมชาติเหล่านี้ มีกลิ่นดีเป็นที่ปรารถนาของ มนุษย์ และจำพวก สัตว์ที่ มีความต้องการด้วยกลิ่นทั้งหลาย มีความหอมมีความปรารถนากันทุกคน แต่กลิ่นเหล่านี้ สู้กลิ่นของศีลไม่ได้ ในการรักษาศีลเนี่ย บางคนก็บอกว่า มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก มันเป็นเรื่องที่ลำบาก อาตมาก็ตอบได้คำเดียวว่ามันเป็นอย่างนั้น เพราะว่า กรรมดี มีแต่บุคคลดีเท่านั้นที่จะทำได้ง่าย แต่กรรมไม่ดีคนไม่ดีเท่านั้นที่จะทำได้ง่าย ในขณะเดียวกันกรรมดีคนไม่ดีทำยาก แต่กรรมไม่ดีคนดีก็ทำได้ยากเช่นกัน เพราะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย ศีลนี้พระอริยเจ้าทั้งหลายมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ทรงสรรเสริญว่ามีกลิ่นหอมมากกว่ากลิ่นหอมใดๆทั้งสิ้นในโลก พระคนที่รักษาศีลเนี่ย มันจึงเป็นคนที่มีคุณค่า ให้กับตนเอง พระพุทธเจ้ายัง ไม่เคยตรัสสรรเสริญเรื่องการให้ทานว่าการให้ทานเนี่ย มีกลิ่นหอม แต่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าการรักษาศีลให้กลิ่นหอมมากกว่ากลิ่นหอมของดอกไม้ทั้งหลายในโลก ดอกไม้ที่เป็นทิพย์ในสวรรค์อะไรต่างๆพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ แต่การให้ทานเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญอย่างเดียวคือ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ทั้งปวงหรือการบริจาคทั้งปวง สู้กับการให้ธรรมทานไม่ได้เลย ในการให้ธรรมทานเนี่ยอย่างอาตมาแสดงธรรมเนี่ยเป็นการให้ทาน ที่เรียกว่าการให้ธรรมทาน เวลาพูดให้ญาติโยมมีความปลื้มปิติยินดีในเรื่องของการรักษาศีลเนี่ย ญาติโยมก็มีความปลื้มใจ ว่าเราได้เพิ่มความหอมให้กับตนเอง ความหอมอันเกิดจากศีล ศีลเนี่ย บุคคลธรรมดามองไม่เห็นคุณค่าของศีล มักจะคิดว่าศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่ลำบากมาก เป็นสิ่งของคนแก่ เป็นสิ่งของคนที่แบบไม่มีที่จะทำแล้ว ศีลเนี่ยนะ แต่สำหรับศีลเนี่ยคนที่มีปัญญา คนที่มีปัญญา คนที่เป็นนักปราชญ์เมธาวี คนที่มีบุญนะ เห็นศีลเนี่ยอยากรักษามาตั้งแต่ไหนแล้ว เพราะศีลเนี่ยเหมือนกับว่า มันเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจ อย่าง พระอริยบุคคล ในระดับโสดาบันเป็นต้นไปนะครับ ศีลห้าเนี่ย ไม่ขาด ถึงแม้ชีวิตของท่านจะขาดไปก็ตาม คือพระอริยบุคคลเนี่ยศีลห้าเนี่ยเกิดมาถึงจะอยู่ในครรภ์ เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะ เพราะอริยบุคคลโสดาบันเนี่ยเกิดไปอีก7ชาตินะ ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยไม่เกิดแล้ว ถ้าเป็นโสดาบันเนี่ยเกิดไปอีก7ชาติ ถึงจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นพระโสดาบันมีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ได้ แต่ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยศีลห้าเนี่ยอยู่ในครรภ์ของแม่เนี่ยมีศีลห้าแล้ว ศีลห้ามันอยู่ในเลือดเนื้ออยู่ในจิตใจ เกิดมาแล้วใครจะสั่งไม่ให้ฆ่าสัตว์ยอมตาย ยังไงก็ไม่ฆ่า อทินนาทานกาเมมุสาวาทและสุรา คำว่าผิดศีลห้าเนี่ยไม่ทำพูดโกหกพูดเท็จ พูดส่อเสียดเพ้อเจ้อ ลักเล็กขโมยน้อยไม่มีสำหรับพระอริยบุคคลเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้เนี่ย มันเป็นความงดงาม โยมนึกดูนะถ้าเกิดว่าเด็กคนหนึ่งนั้นเกิดมา1 ขวบ2 ขวบมีศีลห้าเนี่ย ญาติโยมจะปลื้มใจขนาดไหน เพราะอะไร อำนาจของศีลเนี่ยมันทำให้เด็กคนนี้หอม และถ้าเกิดโตขึ้นมากกว่านั้น1 ปี 2 ปี 3 ปีแล้วมีศีลตลอดมันจะหอมขนาดไหนคิดดูนะเด็กเนี่ยตั้งแต่เกิดมามีศีลแล้ว หอมขนาดไหน และถามว่ายากไหมแค่5 ข้อเองนะ พระเจ้าบอกว่าอย่าฆ่าสัตว์อย่าเบียดเบียนคนอื่นแค่นี้ ไม่ได้ยากอะไรเลย โยมก็ไม่ฆ่าส่วนใหญ่โยมไม่ฆ่าสัตว์อยู่แล้ว ส่วนใครอยากจะไปกินเนื้ออะไรที่สดๆเนี่ย ก็พยายามอดไว้ก็ได้บางทีเนี่ยจะต้องไปฆ่าสัตว์ต้องฆ่าเองมันถึงอร่อย จับเป็ดจับไก่มาเชือดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เกิดประโยชน์เลย นะโยมอยากกินอยากทานเนื้อการอะไรพระพุทธเจ้าไม่ห้ามเลยพระก็ไม่ห้าม ว่าฉันเนื้อเนี่ยมีพระไปขอ ว่าห้ามฉันเนื้อ เพราะจะเป็นการส่งเสริมให้คนฆ่าพระพุทธเจ้าไม่ห้าม ถามว่าพระเจ้าส่งเสริมในเรื่องของการฆ่าสัตว์ไหม พระเจ้าตรัสไว้3ข้อคือ1ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินก็คือฆ่าสัตว์เพื่อเรานะถ้ายินอย่างเงี้ยฉันไม่ได้เป็นอาบัติ2ไม่เห็นไม่ใช่ไปบ้านโยมเนี่ย เมื่อกี้ นั่งมอเตอร์ไซค์ไปถึงหน้าบ้านโยมเห็นโยมถือเป็ดมาเป็นๆเนี่ยตามหลังมาเนี่ย พอ เพลปุ๊บโยมยกมา อ้าวแกงเป็ดเนี่ยเรียบร้อยอย่างนี้ฉันไม่ได้เพราะเมื่อกี้ก็เห็นโยมมาอย่างเงี้ยแบบนี้ไม่ได้ หรือโยมเวลาไปฉันที่บ้านโยมเนี่ยสงสัยว่าเป็ดเนื้อที่มันนิ่มๆเนี่ยโยมเพิ่งฆ่าเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยสงสัยอย่างนี้นะห้ามฉัน ฉันไม่ได้ แต่ว่า เวลาฉันเนี่ยไม่ต้องคิดเรื่องนั้นคือยังไงก็ไม่ได้ยินอยู่แล้ว2ไม่เห็น3ไม่สงสัยคือส่วนใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยญาติโยม ก็ไปซื้อเนื้อซื้ออะไรมาอย่างนี้เป็นอาหารที่บริสุทธิ์พระสามารถฉันได้ ความบริสุทธิ์3อย่างคือไม่ได้ยินไม่ได้เห็นและไม่ได้สงสัย ว่าโยมฆ่าเมื่อกี้เนี่ยเพื่อทำให้พระ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่เป็นมลทินต่อศีลเรื่องของปาณาติบาต พระญาติโยมทำได้ก็คือโยมอยากจะรับประทานเนื้อต่างๆแต่โยมอย่าไปฆ่าเราประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ต่อเนื่องนะ เป็นอยู่ในจิตใจของเราชาติต่อไปเราจะไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนใครเลย อทินนาทานนะไม่ลักไม่ขโมยใครมันเป็นการสั่งสมอยู่ในอุปนิสัยของเราเป็นคนที่ไม่ชอบลักขโมยของใคร กาเมสุมิจฉาจารประพฤติผิดในกามนอกใจ อีกฝ่ายหนึ่ง ใช่ไหมผู้หญิงผู้ชายนอกใจกันไม่ทำ ถ้าเกิดว่ามีครอบมีครัวแล้วก็ รักเดียวใจเดียวก็ไม่ได้ยากอะไร มุสาวาทการพูดโกหกพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียด พูดคำหยาบเนี่ยไม่เป็นประโยชน์ พูดไปแล้วมันเกิดความเดือดร้อน พูดไปแล้วไม่เกิดความสบายใจและไม่เกิดความบริสุทธิ์ให้กับใจไม่พูด สุราและเครื่องดื่มอะไรต่างๆมีแต่เสียสุขภาพก็ดีเงินก็ดีเพราะฉะนั้นพระเจ้าตัดมาทั้ง 2,000 กว่าปี ก่อนหน้านั้นก็มีศีลห้ามีตลอดกาล5 ข้อเนี่ยเป็นรากฐานความดีเป็นพื้นฐานของคุณงามความดีของมนุษย์ ที่สำคัญมากพระอริยบุคคลมี5อย่างเนี่ยไม่ขาดเด็ดขาดเพราะเนี่ยเป็นยอดแห่งคนดี คือพระโสดาบัน ศีลห้าไม่ขาด พระญาติโยมมีศีลห้าเนี่ย ยอดเยี่ยมมาก แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยสมเด็จพระมหาวรัชมังคลาจารย์ หลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ย ยังผลักดันในเรื่องของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ย อาตมาก็เพิ่งไปร่วมงานมาเมื่อ เนี่ยที่ผ่านมา ไปกับพระนันทชัยในนามตัวแทนของเด็กคุณหลวงพ่อ ศีลห้าหลวงพ่อมีโครงการมานานแล้วให้คนไทยรักษาศีลห้าเพราะหลวงพ่อมองเห็นความสำคัญของศีลห้าเนี่ยมันเป็นสมบัติเรียกว่าสมบัติติดตัวสมบัติภายใน รักษาแล้วหลวงพ่อไม่ได้อะไรเลย แต่ญาติโยมแหละได้นี่เป็นการห่วงใยและเป็นการมอบความสุขให้เกิดกับพุทธบริษัท ซึ่งเป็นพี่น้องกัน ญาติโยมนะถ้าว่าในเรื่องของ ชาติพันธุ์นะ ก็ไม่ได้เป็นญาติแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของ การนับถือ ศาสนาเนี่ยญาติโยมก็เป็นพี่น้องกันบริษัทมีสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมนั่นก็เป็นหนึ่งในอุบาสก และอุบาสิกาอุบาสกหนึ่งอุบาสิกาหนึ่งก็รวมได้สี่ นี่เป็นความงดงามเพราะฉะนั้นเรามาเป็นพี่น้องกัน และความห่วงใย และเรื่องของศีลเนี่ย ความงดงามและความหอมเนี่ยใช่ว่าจะเป็นความหอมเฉพาะในหมู่มนุษย์เท่านั้น เทวดาและพระอินทร์นั้น ย่อมหอมไปด้วย เมื่อเรารักษาศีลได้ดีแล้วเป็นที่ชื่นชอบหอมไปถึงเทวดาและสวรรค์ มีพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าจักขุบาล พ่อแม่ เสียไปก็ไปฟังธรรมอยากบวชบวชแล้ว เรียนกรรมฐานจากพระศาสดาก็อยู่ในป่า กับพระภิกษุ ในพรรษาท่านอธิษฐานว่า จะไม่นอนตลอด3 เดือน ท่านจักขุบาลไม่นอนนะ3 เดือน หมอคนหนึ่งมาปวารณาว่าถ้าพระคุณเจ้ามีอาพาธไม่สบาย บอกกับกระผมเดี๋ยวกระผมจะปรุงแต่ง ยาให้ท่านฉันภิกษุทั้งหมดที่อยู่ ในป่านั้น ปรากฏว่า ก่อนที่จะออกพรรษาท่านเนื่องจากท่านไม่จำวัด ท่านมีอิริยาบถ3เท่านั้นคือ นั่งเดินยืนไม่มีนอน เพราะฉะนั้นในช่วงก่อนออกพรรษาเนี่ย เนื่องจากสายตานั้นไม่เคยพัก ท่านก็มีโรคในตา หมอมารักษาหมอก็เห็นอาการปุ๊บหมอว่า ยาของท่านจะ สามารถ รักษาท่านภายในคืนเดียวเท่านั้นแต่ขอให้ท่านนอน และก็ท่านหยอด เช้ามาหายเลย ก็ให้มาเวลาพระบิณฑบาตหมอก็ให้ยามาพอมาถึงวัด ท่านก็ไม่นอนท่านก็นั่งและหยอด ก็ไม่หายเช้าบิณฑบาตหมอก็ถาม ท่านหยอดเลยหรือก็บอกว่าหยอดแล้วแต่ท่านไม่ได้หลับปากว่าท่านจะนอนเนี่ย ทีนี้หมอก็ถามไปถามมาก็หลายวันแล้วหมอทำไมยาเนี่ยมันไม่สามารถรักษาโรคท่านได้ท่านก็มาดูที่ของท่านปรากฏว่า ไม่มีที่นอน นั่ง ยืนและเดินมีแค่3ที่ หมอนั้นไปกราบไปขออ้อนวอน แสดงว่าท่านนั่งหยอดแน่นอนไม่ได้นอน เพราะนั้นไปกราบไปอ้อนวอนไปขอโอ้ สารพัดบอกว่าให้พระคุณเจ้าจำวัดสักหน่อยและหยอดยาก็คงไป ท่านไม่นอน ท่านบอกว่าไม่พรรษาเนี่ยจะไม่นอนคือไม่นอนเลย อธิษฐานอย่างนี้เลย สุดท้าย หมอก็ไม่รู้จะว่ายังไงท่านก็เมื่อหมอบอกว่า อ้อนวอนได้อะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยพระคุณเจ้าไม่ทำตามหมอก็เลย หมด หนทางที่จะขออีกต่อไปหมอก็เลยสละพระเถระ บอกว่าถ้างั้นท่านจงเป็นสุขเถิดก็ผมไปแล้วเพราะว่าขอยังไงพระก็ไม่นอน ทุกสมัยนี้ก็เรียกว่าพระดื้อแต่ท่านอธิษฐานแล้วไม่เอา ท่านก็นั่งเลยหยอด สุดท้ายเมื่อหมอออกไปปุ๊บท่านนั่งสอนตัวเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ไม่มีใครเป็นเพื่อนของท่านแล้วชื่อว่าปาลิกะท่านเรียกตัวเองว่าปาลิกะ ว่าญาติก็ไม่มีหมอไม่มีตอนนี้จะมองความสำคัญถึงคำสอนของพระศาสดาหรือว่าท่านจะเอาในตาของท่านสอนอย่างนี้นะ เพราะท่านพยายามที่จะปฏิบัติ3 เดือนบรรลุธรรม สุดท้ายท่านบอกว่าคิดในใจว่าเราจะเอาคำสอนเท่านั้นเราจะไม่เอาในตา ในตาของท่านแตก ในวันรุ่งขึ้น แตกเลยดับสนิทเหมือนกับไฟที่เราปิดดับมืดเลยพร้อมกับกิเลสหมดเลยเป็นพระอรหันต์ ตอนเช้า ปกติเนี่ยตอนที่ท่าน สายตายังไม่แตก ลูกในตายังไม่แตกท่านสามารถเดินได้ไปบิณฑบาตได้แต่ว่าปกติเนี่ยพระภิกษุที่เป็นลูกบริวารเนี่ยจะมาบอกท่านว่าตอนนี้ได้เวลาบิณฑบาตแล้วท่านก็จะห่มผ้าไปเพราะท่านจะนั่งเลย ท่านรักษาศีลของท่านบริสุทธิ์มาก ภิกษุที่เป็น ลูกศิษย์ก็ถาม ว่าตาของท่านเป็นยังไงบ้าง ท่านก็บอกว่าตอนนี้ตาเราแตกแล้ว ลูกศิษย์ที่มานะร้องไห้ สงสารแต่ท่านบอกว่า เราต้องมองถึงคำสอนของพระศาสดาตอนนี้ท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็อบรมสั่งสอนไม่กี่วันหลังจากที่ท่านบรรลุธรรมลูกศิษย์ทั้งหมดได้เป็นพระอรหันต์เช่นกัน เพราะท่านตอนนี้ไม่ใช่คำสอนธรรมดาแล้วเป็นคำสอนของพระอรหันต์ ลูกศิษย์ทั้งหมดได้เป็นพระอรหันต์ ในเมื่อออกพรรษาแล้ว วันนั้น ลูกศิษย์ก็ลาท่าน ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน ท่านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าท่านไปเนี่ยผมคงไปไม่ได้หรอกเพราะผมน่ะเดินไม่ได้ท่านมีแต่ หมดกิเลสแต่ท่านไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีอานุภาพ ท่านจึงไม่สามารถเหาะเหินได้เป็นสุกกะวิปัสสกะทีนี้พอไปสุไปแล้วเนี่ยท่านบอกว่าให้ ไปบอกน้องชายให้แล้วก็มาพาเราไปเพราะเราไปเนี่ยจะใช้เวลานานเพราะตอนนี้ไปก็คงจะเวลาประมาณนั้น ทีนี้พอหลานมาแล้วเนี่ยก็ไปกับหลาน ไปกับหลานไปถึงระหว่างทาง ก็หยุดพัก ปรากฏว่าเณรเนี่ยได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังร้องเพลงก็คงจะไปหาฟืนตัดไม้อะไรสักอย่างเณรก็เลยลุงนะหยุดก่อนเดี๋ยวผมมีธุระที่จะต้องไปทำ พระเถระรูปนี้นั่งอยู่ พักหนึ่ง และเณรไปนานมากก็พอสมควรพระก็เลยคิดว่าเอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้หญิงอยู่ ท่านได้ยิน และเณรก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้เณรเนี่ยไปทำอะไรที่มันขาดศีลแน่นอน ปรากฏว่าเณรไปทำภารกิจกับสาวคนนั้นเสร็จเรียบร้อยกลับมาก็บอกว่า ลุงนะเราเดินต่อเถอะ พระเถระไม่เดิน ท่านบอกว่า เมื่อกี้ไปทำอะไรมา เณรเงียบ เณรเงียบถามยังไงก็ไม่ตอบพระเถระก็เลยรู้ว่าเณรเป็นคนทุศีลแล้ว เพราะนั้นพระเถระก็ไล่ออกไปบอกว่า ในเมื่อท่านเป็นสมณะแล้วไม่สามารถประพฤติปฏิบัติประพฤติพรหมจรรย์ได้ ท่านจงไปเถิดความเป็นเพื่อนระหว่างเรากับคนทุศีล ไม่มี และเณรก็บอกว่าเอาแล้วอย่างนั้นลุงนะจะกลับวัดยังไง ถึงแม้ว่าเราจะตายที่นี่แต่ความเป็นเพื่อนกับเจ้า หรือไปกับเจ้าเดินทางเดียวกันกับเจ้าเราไม่ไป ปฏิเสธเลยเณรก็เลยขอยังไงก็ขอไม่ได้พระไม่ไป เนี่ยองค์นี้ไม่ไปเณรก็เลย หมดหนทางหนีไปเลยไปไหนก็ไม่รู้ปรากฏว่าพระเถระนั่งอยู่นั้น เมื่อเณรเดินออกไปอาสนะของท้าวสักกะเทวราชร้อน พระอินทร์นะอาสนะร้อน ท่านก็เลยมองดูอาการแบบนี้อะไรเกิดขึ้นมองดูแล้วเห็นพระเถระด้วยอำนาจของศีล ของท่านร้อนไปถึงอาสนะของท้าวสักกะ ว่าตอนนี้พระเถระอยู่ในป่าคนเดียว พระอินทร์ต้องลงมาทำเป็นคนลงทางแต่บอกว่าผมจะไปวัดเชตวัน ท่านจะไปไหม อาตมาก็ไปแต่ว่าโยมไปเถอะเพราะว่าอาตมาเดินช้าไม่สามารถจะเดินกับโยมได้ สุดท้าย พระอินทร์ก็บอกว่าผมไม่มีธุระที่จำเป็น ก็เดินเรื่อยๆกับท่านก็ได้จะได้บุญด้วยพระอินทร์ได้บอกอย่างนี้พระเถระก็เลยคิดว่าอ๋อคนเนี้ยเป็นสัพพุรุษ ถ้าอย่างนั้นท่านจับไม้เท้าของเรา แล้วก็เดินไป เมื่อพระอินทร์ได้จับปลายเท้าของพระเถระแล้ว ท่านก็อธิษฐาน เพราะพระอินทร์มีฤทธิ์มากเนี่ย ก็อธิษฐานเดินไป ไม่เท่าไรประมาณ10หรือ20นาทีนะถึงวัดเชตวันเลยในขณะที่เดินไป3 เดือนนะเดินขามา หลายเดือนแต่พระอินทร์พาไป ก็เดินไปไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วเพราะอำนาจฤทธิ์ของพระอินทร์ ประเด็นตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกญาติโยมว่า ทำไม พระเถระจึงมีพระอินทร์มาพาไปเพราะอำนาจของศีล เพราะคนที่มีศีลเป็นคนที่จริงจัง และเป็นคนที่อธิษฐานจิตได้ดีมากกลิ่นของศีลเนี่ย หอมในโลกมนุษย์และยังหอมไปถึงเทวดามีอานุภาพเพียงเท่านี้ เพราะนั้นสรุปว่า บรรดากลิ่นทั้งหลายในโลก จะหาดอกไม้ใดๆที่จะมีกลิ่นเทียบเท่ากับศีลนั้นไม่มี เพราะนั้นเป็นสาเหตุที่ท่านทั้งหลายผู้รักษาศีลแล้วจะเป็นศีลห้าหรือศีลแปดก็ตามนั้นถือว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่สั่งสมอบรม และเพิ่มพูนความเป็นผู้ที่มีกลิ่นหอม อันพระอริยบุคคลทั้งหลายมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่า เป็นกลิ่นที่เกิดจากอานิสงส์ของศีลนั้นสูงสุดไม่มีสิ่งใดเปรียบเทียบเท่าได้ สมดังภาษิตที่อาตมาได้อัญเชิญมาเป็นในเขตบทเบื้องต้นว่า จันทนังตะครังวาปิ อุปลังอัฏฐวาสิกีเอเตสังคันธชาตานัง ศีลคันโทอนุตตโร กลิ่นของศีล หอมยิ่งกว่าของหอมเหล่านี้คือกลิ่นหอมของจันทร์กลิ่นหอมของกฤษณากลิ่นหอมของดอกอุบลและกลิ่นหอมของกระหล่ำผัก มีคำอธิบายดังอาตมาภาพได้บรรยายมาแล้วด้วยประการฉนี้ เทศนาวสานในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่มีวิริยะเจตนารักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดเพราะเมื่อท่านทั้งหลายรักษาศีลได้ดีแล้วย่อมจะเพิ่มความหอมให้กับตนเองอันเป็นที่ปลื้มยินดีและสรรเสริญของพระอริยเจ้าทั้งหลายและท่านทั้งหลายและครอบครัวจงประสบสุข ประสบความเจริญเจริญงอกงามไพบูลย์ในบวรพระพุทธศาสนาเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสติปัญญาสามารถเข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติจงทุกประการการแสดงพระธรรมเทศนามาก็สมสมัยได้เวลาจึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุพุทธสุโคทิ